อยากกินของทอดแบบไม่กลัวน้ำมัน แต่ไม่รู้จะเลือกหม้อทอดไร้น้ำมันยี่ห้อไหนดี วันนี้เรารวมหม้อทอดไร้น้ำมันยอดฮิตที่คนรีวิวว่าเวิร์กจริง ไม่ว่าจะงบประหยัดหรือจัดเต็มฟังก์ชัน เราเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆทั้งความจุและผลลัพธ์หลังทอด ถ้าไม่อยากเสียเงินฟรีต้องดูให้จบ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่อันดับแรก Philips รุ่น NA220/00 หม้อทอดไร้น้ำมันที่ใช้งานง่าย พร้อม 13 ฟังก์ชันการทำอาหาร ตัวเครื่องขนาดกระทัดรัด เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กถึงขนาดกลาง มาพร้อมเทคโนโลยี Rapid Air เฉพาะของ Philips อร่อยกรอบนอกฉ่ำในสุกทั่วถึง โดยใช้น้ำมันน้อยลงถึง 90% หม้อทอดรุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์เรียบง่ายกระทัดรัด ดูทันสมัย และประหยัดพื้นที่ เหมาะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่ในห้องครัวจำกัด ใช้เทคโนโลยี Rapid Air ช่วยให้อากาศหมุนเวียนรอบทิศทาง ทำให้อาหารสุกทั่วถึงกรอบนอกนุ่มใน โดยไม่ต้องใช้น้ำมันหรือใช้น้ำมันน้อยมาก มีความจุโดยประมาณ 4.2 ลิตร รองรับอาหารได้พอเหมาะสำหรับ 2-3 คน เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กหรือคนที่อยู่คอนโด ตัวเครื่องใช้งานง่ายด้วยระบบควบคุมแบบปุ่มหมุน สามารถตั้งเวลาได้สูงสุด 30 นาที และปรับอุณหภูมิได้สูงสุด 200 องศาเซลเซียส โดยใช้กำลังไฟสูงสุดที่ 1,500 วัตต์ ล้างทำความสะอาดได้ง่าย โดยตัวตะกร้าและภาชนะผ่านการเคลือบสารกันติดมาแล้ว ทำให้ถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย และสามารถเข้าเครื่องล้างจานได้ด้วยนะคะ อันดับที่ 2 Smarthome รุ่น MV-1406 หม้อทอดไร้น้ำมันที่มาพร้อมความจุ 5.5 ลิตร เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลาง ใช้งานง่ายด้วยระบบควบคุมอุณหภูมิและตั้งเวลา พร้อมตะกร้าเคลือบนอนสติก ถอดได้ง่ายและทำความสะอาดได้สะดวกสบาย หม้อทอดรุ่นนี้ใช้กำลังไฟสูงสุดที่ 1,400 วัตต์ ให้ความร้อนเร็วและสม่ำเสมอ ช่วยให้อาหารสุกทั่วถึงและประหยัดเวลาในการปรุงอาหารได้มาก ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 80-200 องศาเซลเซียส และตั้งเวลาได้สูงสุด 60 นาที สามารถปรับอุณหภูมิและตั้งเวลาตามประเภทของอาหารที่ต้องการปรุงได้ตามต้องการ มาพร้อมความจุ 5.5 ลิตร รองรับการปรุงอาหารในปริมาณมาก เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการจัดเลี้ยงเล็กๆ ตัวตะกร้าเคลือบนอนสติ๊กช่วยป้องกันอาหารติดภาชนะ ทำความสะอาดง่าย และช่วยยืดอายุการใช้งานของหม้อทอดได้ มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน โดยจะตัดไฟทันทีเมื่อครบเวลาที่ตั้งไว้หรือเมื่อตัวเครื่องเกิดความร้อนสูงเกินไป อันดับที่ 3 Gaabor รุ่น AF20M-YE01A หม้อทอดไร้น้ำมันที่มาพร้อมดีไซน์มินิมอล ขนาดกระทัดรัด ด้วยความจุ 2 ลิตร เหมาะสำหรับการปรุงอาหารในปริมาณน้อย ใช้งานง่ายด้วยระบบควบคุมแบบปุ่มหมุน และมีระบบตัดไฟอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน หม้อทอดรุ่นนี้ใช้กำลังไฟโดยประมาณ 900 วัตต์ ให้ความร้อนเร็วและสม่ำเสมอ ช่วยให้อาหารสุกได้อย่างทั่วถึงและประหยัดพลังงานได้มาก ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 80-200 องศาเซลเซียส และตั้งเวลาได้สูงสุด 30 นาที สามารถปรับอุณหภูมิและตั้งเวลาตามประเภทของอาหารที่ต้องการปรุงได้ตามต้องการ มาพร้อมความจุขนาด 2 ลิตร เหมาะสำหรับการปรุงอาหารในปริมาณน้อย เช่น ทำของว่าง ของทานเล่น หรือปรุงอาหารสำหรับ 1-2 คน มีตะกร้าที่ผ่านการเคลือบนอนสติ๊ก ช่วยป้องกันอาหารติดภาชนะ ทำความสะอาดง่าย และช่วยยืดอายุการใช้งานของหม้อทอดได้มากยิ่งขึ้น มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน โดยจะตัดไฟเมื่อครบเวลาที่ตั้งไว้หรือเมื่อตัวเครื่องเกิดความร้อนสูงเกินไปค่ะ อันดับที่ 4 Philips รุ่น NA120/00 หม้อทอดไร้น้ำมันความจุ 4.2 ลิตร มาพร้อมเทคโนโลยี Rapid Air ที่ช่วยลดการใช้น้ำมันลงถึง 90%ใช้งานง่ายด้วยปุ่มหมุนสำหรับปรับอุณหภูมิและตั้งเวลา รองรับการปรุงอาหารได้ถึง 12 รูปแบบในเครื่องเดียว ตัวหม้อทอดมาพร้อมความจุที่มากถึง 4.2 ลิตร เหมาะสำหรับการปรุงอาหารในปริมาณมาก เช่น มันฝรั่งทอด 500 กรัม หรือปีกไก่ 6 ชิ้น ใช้เทคโนโลยี Rapid Air ที่ช่วยให้อาหารมีความกรอบนอกนุ่มใน ทำอาหารสุกอย่างทั่วถึง โดยใช้น้ำมันน้อยลงถึง 90%เลยทีเดียวค่ะ พร้อมการปรับอุณหภูมิและตั้งเวลาได้ โดยสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 80-200 องศาเซลเซียส และตั้งเวลาได้สูงสุดที่ 60 นาที รองรับการปรุงอาหารมากถึง 12 รูปแบบ เช่น การทอด การอบ การย่าง การคั่ว การอุ่นร้อน การละลายน้ำแข็ง และปรุงอาหารเมนูอื่นๆ มีตะกร้าเคลือบสารกันติด สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย รวมถึงสามารถใช้กับเครื่องล้างจานได้ด้วยนะคะ อันดับที่ 5 Simplus รุ่น KQZG007 หม้อทอดไร้น้ำมันมาพร้อมความจุ 4 ลิตร กำลังไฟที่ใช้สูงสุด 1,300 วัตต์ เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลาง รองรับการปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู ด้วยระบบลมร้อนหมุนเวียนรอบทิศทาง 360 องศา ช่วยให้อาหารสุกทั่วถึงและลดการใช้น้ำมันเพื่อสุขภาพที่ดี หม้อทอดรุ่นนี้มาพร้อมตะกร้าเคลือบซิลิโคนไม่ติดหม้อ ป้องกันอาหารติดภาชนะ ทำความสะอาดง่าย และช่วยยืดอายุการใช้งานของหม้อทอด มีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อดึงตะกร้าทอดออก ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน โดยจะตัดไฟเมื่อดึงตะกร้าทอดออกและกลับมาทำงานต่อเมื่อใส่ตะกร้ากลับเข้าไป ตัวหม้อทอดมีความจุ 4 ลิตร รองรับการปรุงอาหารสำหรับครอบครัวขนาดกลางไม่เกิน 6 คน สามารถทอดไก่ได้ทั้งตัว หรือทำอาหารในปริมาณมากได้ในครั้งเดียว ทำความร้อนด้วยระบบลมร้อนหมุนเวียน 360 องศา ช่วยให้อาหารสุกทั่วถึงทุกด้าน รวดเร็ว และประหยัดพลังงาน โดยไม่ต้องใช้น้ำมันหรือใช้น้ำมันที่น้อยลงมาก พร้อมการปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 80-200 องศาเซลเซียส และตั้งเวลาได้สูงสุดที่ 30 นาที สามารถปรับอุณหภูมิและตั้งเวลาตามประเภทของอาหารที่ต้องการปรุง เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด อันดับที่ 6 Gaabor รุ่น AF45T01A หม้อทอดไร้น้ำมันมาพร้อมความจุ 5 ลิตร กำลังไฟที่ใช้สูงสุด 1,350 วัตต์ เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ใช้งานง่ายด้วยหน้าจอสัมผัส และมีเมนูอัตโนมัติ 7 โปรแกรม พร้อมระบบความร้อน 360 องศา ช่วยให้อาหารสุกทั่วถึงได้อาหารที่มีความกรอบนอกนุ่มใน หม้อทอดรุ่นนี้ใช้ระบบความร้อนรอบทิศทางแบบ 360 องศา ไซโคลนแอร์ ช่วยให้อาหารสุกได้อย่างทั่วถึง มีความกรอบนอกนุ่มใน โดยไม่ต้องใช้น้ำมันหรือใช้น้ำมันน้อยลงมาก ตัวหม้อมีความจุ 5 ลิตร รองรับการปรุงอาหารในปริมาณมาก เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางถึงครอบครัวขนาดใหญ่ ควบคุมการใช้งานแบบสัมผัสพร้อมเมนูอัตโนมัติ 7 โปรแกรม ใช้งานง่ายด้วยหน้าจอสัมผัสและเมนูอัตโนมัติที่ช่วยให้การปรุงอาหารสะดวกยิ่งขึ้น มาพร้อมกระจกนิรภัยขนาดใหญ่ ช่วยให้สามารถมองเห็นอาหารขณะปรุงได้โดยไม่ต้องเปิดหม้อ ทั้งยังช่วยรักษาอุณหภูมิภายในและประหยัดพลังงานได้ดี มีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อดึงตะกร้าออก เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน โดยจะหยุดทำงานชั่วคราวเมื่อดึงตะกร้าออก และกลับมาทำงานต่อเมื่อใส่ตะกร้ากลับเข้าไปอีกครั้งนะคะ อันดับที่ 7 Kashiwa KW818 หม้อทอดไร้น้ำมันความจุ 3 ลิตร กำลังไฟที่ใช้สูงสุด 1,000 วัตต์ เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ใช้งานง่ายด้วยปุ่มลูกบิดด้านบนสำหรับควบคุมอุณหภูมิและเวลา พร้อมระบบลมร้อนหมุนเวียน 360 องศา ช่วยให้อาหารสุกทั่วถึงโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน หม้อทอดรุ่นนี้มาพร้อมระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อดึงตะกร้าออก เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน โดยตัวเครื่องจะหยุดทำงานชั่วคราวเมื่อดึงตะกร้าออก และกลับมาทำงานต่ออีกครั้งเมื่อใส่ตะกร้ากลับเข้าไป ตัวหม้อมีความจุอยู่ที่ 3 ลิตร จึงเหมาะสำหรับการปรุงอาหารในปริมาณปานกลาง เช่น ทอดไก่ ทอดเฟรนช์ฟราย หรือทำของว่างต่างๆ ใช้กำลังไฟสูงสุดที่ 1,000 วัตต์ ทำความร้อนเร็วและให้ความร้อนที่สม่ำเสมอ ช่วยให้อาหารสุกได้อย่างทั่วถึงและประหยัดเวลาในการปรุงอาหารได้มากยิ่งขึ้น ใช้ระบบลมร้อนหมุนเวียน 360 องศา ทำให้อาหารสุกทั่วถึงทุกด้าน สุกเร็วและประหยัดพลังงาน โดยไม่ต้องใช้น้ำมันหรือใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พร้อมการปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 80-200 องศาเซลเซียส และตั้งเวลาได้สูงสุดที่ 30 นาที สามารถปรับอุณหภูมิและตั้งเวลาตามประเภทของอาหารที่ต้องการปรุงได้ตามต้องการ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของอาหารที่ได้ อันดับที่ 8 SCE Plus รุ่น Z-LED5 หม้อทอดไร้น้ำมันความจุ 5 ลิตร กำลังไฟสูงสุด 1,500 วัตต์ มาพร้อมระบบลมร้อนหมุนเวียน 360 องศา ช่วยให้อาหารสุกทั่วถึงโดยไม่ต้องใช้น้ำมันหรือใช้น้ำมันที่น้อยลงมาก ตัวหม้อใช้งานง่ายด้วยปุ่มหมุนปรับอุณหภูมิและตั้งเวลา พร้อมระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อครบเวลาที่ตั้งไว้ หม้อทอดรุ่นนี้มาพร้อมความจุขนาด 5 ลิตร ทำให้สามารถปรุงอาหารในปริมาณมากได้ในครั้งเดียว เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ทำความร้อนด้วยระบบลมร้อนหมุนเวียน 360 องศา ช่วยให้อาหารสุกทั่วถึงทุกด้าน รวดเร็ว และประหยัดพลังงาน โดยไม่ต้องใช้น้ำมันหรือใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พร้อมปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 80-200 องศาเซลเซียส และตั้งเวลาได้สูงสุดนานถึง 60 นาที สามารถปรับอุณหภูมิและตั้งเวลาตามประเภทของอาหารที่ต้องการปรุงได้ ตัวหม้อเคลือบนอนสติก พร้อมตะแกรงถอดล้างได้ ช่วยป้องกันอาหารติดภาชนะได้ดี ทำความสะอาดได้ง่าย และช่วยยืดอายุการใช้งานของหม้อทอดให้ยาวนานขึ้น มีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อครบเวลา ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน โดยตัวเครื่องจะหยุดการทำงานทันทีเมื่อครบเวลาที่ตั้งไว้นะคะ อันดับที่ 9 Simplus รุ่น Gen-S Series หม้อทอดไร้น้ำมันมาพร้อมความจุ 5 ลิตร และกำลังไฟ 1,450 วัตต์ เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ โดดเด่นด้วยหน้าต่างกระจกใสที่ช่วยให้มองเห็นอาหารขณะปรุง และมีหน้าจอสัมผัส LCD ที่ใช้งานง่าย พร้อมระบบลมร้อนหมุนเวียน 360 องศา ช่วยให้อาหารสุกทั่วถึงโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน หม้อทอดรุ่นนี้ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 80-200 องศาเซลเซียส และตั้งเวลาได้สูงสุดถึง 60 นาที โดยสามารถปรับอุณหภูมิและตั้งเวลาตามประเภทของอาหารที่ต้องการปรุงได้ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ตัวหม้อมีความจุ 5 ลิตร รองรับการปรุงอาหารในปริมาณมากได้ จึงเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ โดยใช้กำลังไฟสูงสุดที่ 1,450 วัตต์ ทำความร้อนได้เร็วและให้ความร้อนที่สม่ำเสมอ ช่วยให้อาหารสุกทั่วถึงและประหยัดเวลาในการปรุงอาหารได้มากขึ้น มีหน้าต่างกระจกใสพร้อมหน้าจอสัมผัสแบบ LCD ช่วยให้มองเห็นอาหารขณะปรุงและควบคุมการทำงานได้ง่ายผ่านหน้าจอระบบสัมผัสที่ทันสมัย ทำอาหารสุกด้วยระบบลมร้อนหมุนเวียนรอบทิศทาง 360 องศา ช่วยให้อาหารสุกทั่วถึงทุกด้านรวดเร็ว ประหยัดเวลาและประหยัดพลังงาน โดยไม่ต้องใช้น้ำมันหรือใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ อันดับที่ 10 Gaabor รุ่น AF65M-BK01A หม้อทอดไร้น้ำมันมาพร้อมความจุขนาดใหญ่ 6.5 ลิตร และกำลังไฟ 1,400 วัตต์ เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ หรือการปรุงอาหารในปริมาณมาก โดดเด่นด้วยระบบลมร้อนหมุนเวียน 360 องศา ช่วยให้อาหารสุกทั่วถึงและกรอบนอกนุ่มใน ควบคุมใช้งานง่ายด้วยปุ่มหมุนคู่สำหรับปรับอุณหภูมิและตั้งเวลาปรุงอาหาร มาพร้อมเมนูอัตโนมัติ 8 โปรแกรม โดยมีโปรแกรมการปรุงอาหารที่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้าให้ถึง 8 แบบ เพื่อช่วยให้การปรุงอาหารเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น มีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อถอดตะกร้าออกจากตัวเครื่อง ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน โดยเครื่องจะหยุดทำงานอัตโนมัติเมื่อถอดตะกร้าออกจากตัวเครื่อง หม้อทอดมีความจุ 6.5 ลิตร จึงเหมาะสำหรับการปรุงอาหารในปริมาณมาก เช่น การทำอาหารสำหรับครอบครัว หรือการจัดเลี้ยงขนาดเล็ก ทำอาหารสุกเร็วด้วยระบบลมร้อนหมุนเวียน 360 องศา ช่วยให้อาหารสุกทั่วถึงทุกด้าน โดยไม่ต้องใช้น้ำมันหรือใช้น้ำมันน้อยมาก แต่ได้อาหารที่กรอบนอกนุ่มใน มีปุ่มควบคุมแบบปุ่มคู่ โดยสามารถปรับอุณหภูมิและเวลาการปรุงอาหารได้อย่างแม่นยำด้วยปุ่มหมุนที่ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันที่เรานำมาฝากในคลิปนี้ค่ะ หวังว่า 10 อันดับหม้อทอดไร้น้ำมันที่เรารวบรวมมาจะช่วยให้เพื่อนๆเลือกได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดรีวิวเด็ดๆแบบนี้อีก แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ